ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการกางเกงใจทางช่อง nestrilite และร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้มาอยู่กับกางเกงว่ายน้ำอีกแล้วนะครับ ตัวที่สองแล้วในระยะเวลาที่ยังไม่ถึงเดือนนะ <laughs> เพราะว่ามี เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ เอออยากให้แบบว่าอยากให้รีวิวให้ดูอะไรเงี้ยอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมากเลยแบบว่าทำอะไรเยอะแยะไปหมด อยากรู้ว่าทำอะไรก็ไปดูช่องหลักนะครับ ช่องร้อยแปดแชร์จะบันทึกเหตุการณ์ชีวิตเอาไว้ให้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้มาถึงแบบมากกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วอ่ะ เพิ่งจะได้รีวิวนะ อ่ะ ดูแพคเกจจิ้งกันก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่างที่บอกนะอ้ออันนี้บอกตัวเองด้วย แล้วก็บอกคนที่แบบกำลังรอดูอยู่ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเปลี่ยนหน้ากล้องกลับมาเปลี่ยนหน้ากล้องอีกแล้ว แต่จะเบลอแบบเบลอสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการที่จะดูแบบไม่เบลอนั้น น่าจะทราบกันดี <laughs> โอเค อ่ะ นี่คือ packaging นะครับ packaging คล้ายๆ feel แบบตอนเอ่อรีวิวกางเกงในแฟนซีอ่ะ กางเกงในเซ็กซี่หลายๆตัวแบบนั้นเลย เป็นแบบซองซิปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูรีวิวในช้อปปิ้งออนไลน์มานะ Lazada หรือ Shopee จะไม่ได้นะ ก็คือแบบ hardcore มากเลยนะ <laughs> คักกูกูรีวิวใน YouTube อีก <laughs> ไปหาดูได้นะฮะ อ่ะ อันนี้คือ packaging ด้านนอกนะครับ เอ่อ แล้วก็ด้านนอกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ อืม ก็ไม่มีอะไรมาก มีแต่รหัสนั่นนี่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วเขาเขียนว่าเป็น underwear ด้วยนะ ไม่ได้เขียนเป็นแบบ swimsuit อะไรเงี้ย มันคืออะไร swim pants pants ไม่รู้ <laughs> อ่ะ มันค่อนข้างที่จะบางนะครับ ตัวนี้บอกไว้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเอ่อตอนใส่อยู่ก็อาจจะต้องมีมีเซ็นเซอร์ มีเบลอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่บางมาก เพราะว่าเอ่อมันมีซับหนึ่งเนาะสองก็คือมันยังไม่ได้เปียกนะฮะ แต่ว่าถ้าเปียกก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค ตัวกางเกงเป็นทรงนี้ทรงเอ่อทรงบ็อกเซอร์ เป็นเหมือนกางเกงในทรังนะครับ เป็นทรงทรังอ่ะ ทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ แบบนี้แล้วก็มีเชือกที่ไม่ได้ซ่อนเลย คือผูกให้ดูเห็นๆเลยนะฮะ ไม่มีกระเป๋า <coughs> แล้วก็เอ่อมีการสกรีน สกรีนหรือเปล่าวะ สกรีน สกรีน สกรีนแหละ แบบว่าแต่ว่าฝังเข้าไปในเนื้อผ้าเลย ไม่ใช่แบบเหมือนไอ้รีดติดอ่ะ เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็มันมันอ่านว่าอะไร อากรี เอ้ย อารี อารีกรีเบน อะไรวะ <laughs> <laughs> อริกอริก อริก เดี๋ยว อริกเกอร์ อริกริเบน <laughs> ไม่รู้ ทำไมมันทำให้อ่านยากอย่างวะหรือว่าเราโง่โง่ลงนะรอบนี้เราสั่งเป็นไซส์ M นะครับ ไม่แน่ใจว่ารอบที่แล้วตัวสีดำอะซึ่งยังไม่ได้ publish ยังไม่ได้ปล่อยสาธารณะเลยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวจะน่าจะต้องปล่อยก่อนตัวนี้ เออจะได้ไม่งงนะ เราสั่งมาเป็นไซส์ไหนรอบนั้น L หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันหลวมนะ อยากได้แบบฟิตฟิตกระชับก็เลยกลับมาใส่ M นะ จริงๆใส่ S ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับกางเกงใน เพราะว่ามันโชว์อ่ะ มันโชว์กางเกงใน โอเค แล้วก็ tag เอ่อด้านหลังก็จะมีไซส์มีบอกไซส์แล้วก็ care instruction นะครับ วิธีการดูแลนี่นั่นโนนต่างๆ อ่ะ เปลี่ยนนะครับผม เบอร์ระดับ แปด <laughs> เบอร์ระดับสูงสุดนะ อ่ะ ไป ตอนแรกว่าจะทำจอดำไปเลย มันจะแบบ เอ๊ะ เดี๋ยว YouTube ก็มาบอกอีก เอ้ย มาแจ้งเตือนอีกว่าคลิปคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมจอมันเป็นสีดำอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้จะเบลอแบบเยอะๆ เซ็นเซอร์หนาๆไปเลยแบบไม่รู้ให้ เอ ไอ มันจับไม่ได้เลยนะครับ ว่าเป็น รูปร่างคนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค อันนี้มีซับในบอกไปแล้วเนาะ อ่ะ ใส่เรียบร้อย <laughs> ขึ้นทรงชัดเลยนะฮะ อ่ะ แต่ว่า เอ้ย เรารู้สึกว่าเราชอบตัวนี้มากกว่านะ เพราะว่ามัน มันไม่มี มันไม่มีรอยย่นเลยนะครับ คือ คือมันแบบ มันพอดีอ่ะ เออ แล้วก็เชือกนี่ ก็ผูกให้ ให้แน่นกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตะเข็บก็คือชัดมาก แสดงให้เห็นถึงความบางของตัวกางเกงนะครับ ของผ้าเนาะ เออ ด้วยความที่เป็นสีขาวด้วยอะไรเงี้ยนะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ พอหรือยัง นะครับผม โอเค โอเคครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวกางเกงว่ายน้ำสีขาวทรงทรังค์นะครับ ทรงบ็อกเซอร์นะ เอ่อ มีซับนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ช่วย ถ้าเกิดว่ามันเปียกเนาะ <laughs> ด้วยความที่เป็นสีขาว แล้วก็เป็นผ้าแบบลื่นๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่แหละ ตัวที่ใส่อยู่นี่แหละนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหากางเกงว่ายน้ำ เอ๊ะ เมื่อกี้พูดว่ากางเกงในเหรอ กางเกงว่ายน้ำนะฮะ มันเป็นกางเกงว่ายน้ำเพราะว่ามันมีเชือกด้วยเนาะ อ่า ไม่มากก็น้อยนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ จำหน่ายต่อนะครับ ขายต่อส่งต่อนะ ตัวนี้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าซื้อตัวอื่นร่วมด้วยก็ลดลงตัวละ ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ รวมค่าส่งนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ชอบไลค์ใช่แชร์แค่ซับครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ